สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mastery Rank Test ครับ อยู่กับผม Winter Frost อีกเช่นเคย วันนี้เราก็จะมาสอบ rank ที่ 8 กันนะครับ ก็คือ 7 ขึ้น 8 นั่นเอง rank นี้นะครับ rank ที่ 8 เนี่ย ก็จะเป็นการกระโดดครับ skill การกระโดดของเรานั่นเอง เราก็จะไม่รีรอ จะเข้ากันเลยนะครับ ก็จะเป็นเราจะเล่นตัวที่ถนัดนะ เราต้องเล่นตัวที่ถนัด จะเป็นการยิงครับ ต้องเอาปืน
Now we will test your agility.
ที่ยิง
Shoot the targets to create your path.
ตรงๆมา เนี่ยครับ กดคลิกขวาก็ได้ อุ๊ย อุ๊ย เกือบ กดคลิกขวาค้างอะครับ เพื่อการแบบ dash ไปข้างหน้า เรียกอะไรนะ bullet jump แล้วก็วืบขึ้นไป อันนี้ก็จะเป็นกด space bar ค้างครับ โอ้โห อยู่ไกลไกลไกล แล้วก็คลิกขวาเข้ามา นี่ แล้วก็ข้างบน ถึงเส้นชัยแล้วครับ นี่ง่ายใช่ไหมล่ะ โอเค ถ้าเกิดใครชื่นชอบผมนะครับ ก็อย่าลืม
Formidable performance.
กด Subscribe ให้ด้วย นะ
This test is
ก็วันนี้ขอขอบคุณมากครับ
another job well executed.